ที่นี้จะพูดกันถึงเรื่องทางขนทางถ้าท่านถูกถามว่าปฏิบัติอย่างไรเ,เป็นการปฏิบัติเดินทางอย่างธรรมดาปฏิบัติอย่างไรเป็นการเดินทางลับั้งเร็วที่สุด <c oughs> เราอาจจะตอบได้ว่า <c oughs> <c oughs> อาริยมัรคมีองแปด ซึ่งได้ยินได้ฟังกันทั่วไปสมาธิมีความคิดเห็นชอบสมาตงกับโปมีความตัณิตไปฝันชอบสมาวาจาพูดจาชอบสมาจำมันโตมีามก,การจะทาการงานชอบอาวาัยาวายามโมเลี้ยงชีวิตชอบสติเรียนล้ำลึกในใจชอบสมาธิตั้งมั่นจิตใจชอบมีแปดแปดชอบที่เรียกว่าอาริยมรรคมีองค์แปดมีเป็นลําดับลําดับ สูงต่ำกว่ากันแจกเป็นสีนเป็นสมาธิเป็นปัญญามีระเบียบปฏิบัติเป็นิสเส้นใหญ่นี่เรารียกเดินทางตามธรรมดาสำหรับผู้ที่ไม่อาจจะเดินทางลัดไม่ใช่เป็นทางผิดเป็นทางถูกแต่ว่าในระดับธรรมดาใช้เวลายาวที่ส่วนทางลัดนั่นพระพุทธเจ้าเสนอตั์ไว้เมื่อไม่ยึด อายตนาทั้งหกและสิ่งที่เนื่องกับอายจตนาทั้งหกในโดยความเป็นตัวตนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเมื่อน,นั้นอริยมรรคมีองแปดก็จะพร้อมขึ้นมาทันทีทันควันทั้งแปดอย่างเองนี่ก็เป็นหลักธรรมะพื้นฐานที่ต้องันที่สุดข้อแรกจะต้องจำว่าอาเจตนาหกนั่นคือตาหูจมูกลิ้นผิวกายและจิตใจ นี่หกนี่เรอาจตนนะตนณาที่อายต้านหนึ่งหนึ่งนั่น,ม,นมันมันมีห้าเช่นเช่นพูดถึงเรื่องตาเนี่ยก็จะมีตานี่หนึ่งถ้าสองก็รูปที่จะมากระทบตาถ้าสามบิญญาณหรือจิตที่จะมารูเรื่องรูปที่มากระทบที่ตาอาะการสัมผัสคือกระทบกันระหว่างบิญญาณหรืตาและรูปนี้เรียกว่าสัมผัสแล้วก็เวทนาที่ห้าจะเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เพราะการสัมผัสนนั้มีห้าอย่างนีน ทางตาก็มีห้าทางหูก็มีห้าทางจมูกก็มีห้าทางดิ้นก็มีห้าห้าหา้านั่นแห้แต่ละอย่างเนี่ยมันมีส่วนที่จะให้เผลอไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนบางทีก็ยึดเออวิญญ,ญาณหรือจิตที่มารู้เห็นทางตาเพราะเราเห็นรูปได้รู้สึกได้นี่ต้องเป็นตัวตนปอยี้ก็ึดถือจับครูวิญญ,ญาณน,นั้นว่าตัวตนก็ไมี มี <c oughs> จ่จากจากผูกสัมผัสตัวตัวตนก็มีจากผูกสัมผัสสชาเวธนาการรู้สึกสุขุกริรู้สึกทางสัมผัสทางตาวตัวตนก็บมีบางทีบางบางเวลาเราไปอร่อยที่ไปไช่ร้อที่หูก็ไปยึดเนี่ยจิตที่รู้สึกใชเราอนนี่ว่าตัวตนบางที่อร่อยที่ลิ้นก็ไปยึดไปความรู้สึกอร่อยทางลิ้นจิตที่รู้สึกได้เนี่ยว่าเป็นตัวตนนี่ในหกอายนะ แต่ละอายะมีห้าส่วนนี่รวมเป็นสามสิบส่วนนี่ไปยึดส่วนใดส่วนหนึ่งว่าวตัวตนได้ง่ายที่สุดและมากที่สุดในวันหนึ่งหนึ่งนั่นพอยึดมันม่นคือมั่นจะเป็นความทุกข์เป็นความผิดเป็นการจมอยู่ในกองทุกข์ไม่ใช่เป็นการเดินทางแต่ถ้าไม่ยึดมัน่นก็เห็นอยู่เสมอว่ามันไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าอริมักมีองค์แปดในขณะนั้นพร้อม ในครั้งนั้นมีสัมมาทิฏฐิคือความคิดเห็นถูกต้องในครั้งนั้นจะมีสัมมาสััปช陀ความใฝ่ฝันถูกต้องมีสัมมาวาจาพูดจาถูกต้องสัมมากรรมโตการงานถูกต้องอาชีวะเรื่องชีวิตถูกต้องวายาโมภาเพียนถูกต้องสติถูกต้องสมาธิถูกต้องด้วยการกระทําเพียงเท่านี้เป็นการกระทําให้มคกยิ่งไปสมบูรณ์ขึ้นมาทันควันทันส่วนรี ทัานพิ้ก็เป็นทางลัดพระพุทธภาติตอายตนอาตลายะตนะวิพังคตูนันชิมมนิกายเล่มสิสี่หน้าห้าร้อยยี่สิบสามแสดงทางลัดเร็วที่สุดว่ายอย่างก็คือเรื่องว่าไม่ยึดถือว่าตัวตนที่ตาอูจมูกลิ่นกายใจจะทำให้อะริยมรตมีองแปดสมบูรณ์ได้ทันควันทันท่วงที ถ้าเราไม,ม่ถนัดเดินทางลัดก็เราเดินตามตามทางธรรมดาศึกษาอย่างมากมีองศานั่นเป็นศีลน,นั่นเป็นสมาธิปัญญาปฏิบัติไปตั้งแต่ต้นตามลำดับตามลำดับตามลำดับกินเวลานลานาน,นี่เรียกว่าในพุทธศาสนานี่มีทางลัดไม่มีเอทางธรรมดาอย่างนี้